แสดงให้เห็นถึงความวุ่นวายและความเคลื่อนไหวในการอพยพของผู้คน ซึ่งบ่งชี้ว่าสถานการณ์นี้มีความตึงเครียดอย่างแท้จริง และประชาชนในพื้นที่ต่างก็รับรู้ถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ การอพยพเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าภัยคุกคามมีอยู่จริง และทางการของกัมพูชาเองก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะบานปลายได้ทุกเมื่อ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องตกอยู่ภายใต้ความขัดแย้งที่ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา สถานการณ์ที่เกาะกงนี้ยังเชื่อมโยงกับภัยคุกคามอีกรูปแบบหนึ่งที่กองทัพเรือไทยต้องเผชิญ นั่นคือการคุกคามจากโดรนปริศนาที่แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล ก่อนหน้านี้กองทัพเรือไทยได้ออกมาระบุว่า มีการตรวจพบโดรนจำนวนมาก บินเข้ามาป้วนเปี้ยนและรบกวนบริเวณแท่นขุดเจาะน้ำมันสำคัญหลายแห่งในอ่าวไทย ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญยิ่งต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ แท่นขุดเจาะเหล่านี้ได้แก่ แท่นไพลิน แท่นสตูล แท่นฟูนัน และแท่นเอราวัณ การที่โดรนเหล่านี้บินเข้ามารบกวน ไม่เพียงแต่สร้างความกังวลด้านความปลอดภัยของบุคลากรบนแท่นเท่านั้น แต่ยังเป็นภัยคุกคามต่อการผลิตพลังงาน และทรัพย์สินของชาติอีกด้วย เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามนี้ กองทัพเรือไทยจึงได้จัดกำลังเรือรบและเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม เพื่อลาดตระเวนและเฝ้าระวังแท่นขุดเจาะน้ำมันเหล่านี้ ภารกิจของกองทัพเรือคือการคุ้มครองความปลอดภัยของแท่นขุดเจาะที่ถูกคุกคามจากอากาศยานไร้คนขับไม่ทราบฝ่าย ซึ่งคำว่าไม่ทราบฝ่ายนี้เองที่ทำให้สถานการณ์มีความลึกลับและน่าเป็นห่วงยิ่งขึ้น มันบ่งชี้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านี้ไม่ได้แสดงตัวอย่างเปิดเผย และการกระทำของพวกเขามีเจตนาแอบแฝงที่อาจเป็นอันตรายอย่างยิ่ง การเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดของกองทัพเรือจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของประเทศ คุณวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดัง ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับโดรนบินก่อกวนเหล่านี้ ซึ่งยิ่งตอกย้ำถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ การคุกคามต่อแท่นขุดเจาะน้ำมันไม่ใช่แค่การรบกวนธรรมดา แต่เป็นการกระทำที่อาจมีเจตนาแอบแฝงในการทำลายล้างหรือก่อวินาศกรรม หากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรืออุบัติเหตุจากโดรนที่ควบคุมไม่ได้ ผลกระทบที่ตามมาจะไม่ใช่แค่ความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล แต่ยังรวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลที่ยากจะฟื้นฟู และอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายในระดับภูมิภาคได้ เราต้องภาวนาว่าฝ่ายใดก็ตามที่อยู่เบื้องหลัง จะไม่คิดสั้นถึงขั้นตัดสินใจถล่มแท่นขุดเจาะน้ำมัน เพราะหากเป็นเช่นนั้นจริง คงต้องบอกว่าบ้านฮุนเซนพินาศสันตโรอย่างแน่นอน และทัพเรือไทยไปถึงแน่ครับพ่อหนุ่ม เป็นการเตือนที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมรับการกระทำที่รุนแรงเช่นนั้น และพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มกำลังความสามารถ จากสถานการณ์ทางทะเล เรามาติดตามสถานการณ์ทางบกกันบ้าง ซึ่งก็ยังคงร้อนระอุไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณแนวชายแดนในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ รายงานล่าสุดระบุว่าได้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดขึ้นอีกครั้งในพื้นที่เหล่านี้ หลังจากที่ช่วงเย็นของวันเดียวกัน ศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาแจ้งเตือนว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการเสริมกำลังทหารเข้ามาในหลายจุด แม้ว่าจำนวนจุดและรายละเอียดที่แน่นอนจะยังคงต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ แต่การปะทะที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าสถานการณ์บนพื้นดินยังคงตึงเครียด และอาจทวีความรุนแรงขึ้นได้ทุกเมื่อ การปะทะที่เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงนี้ มีรายงานว่าเกิดขึ้นใน2พื้นที่หลักคือ จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของปราสาทตาควาย ซึ่งเคยเป็นจุดปะทะสำคัญในอดีต ได้กลับมาเดือดอีกครั้ง รวมถึงเนิน 350 ที่ยังคงมีการปะทะกันตลอดทั้งวันจนถึงปัจจุบันนี้ ทหารหาญของเราที่ประจำการอยู่แนวหน้า ต่างก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักหน่วงในค่ำคืนนี้ และอาจจะไม่ได้หลับได้นอนอีกครั้ง เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เราทุกคนต้องส่งกำลังใจให้พวกเขาอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือภารกิจที่ต้องใช้ความเสียสละ และความกล้าหาญอย่างยิ่งยวดในทุกวินาทีของการปฏิบัติหน้าที่ ล่าสุด คุณวาสนานานุ่วม ได้โพสต์ภาพของบังเกอร์ที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 ให้เราได้เห็นกัน ภาพดังกล่าวเผยให้เห็นบังเกอร์ที่อยู่บนเนิน 350 ซึ่งดูจากภาพแล้วต้องบอกว่ามีความแข็งแกร่งอย่างมาก เป็นโครงสร้างปูนซีเมนต์เสริมเหล็กที่ดูมั่นคงและยากต่อการเจาะทำลาย ร่องรอยกระสุนที่ปรากฏบนบังเกอร์เป็นหลักฐานที่ชัดเจนถึงความหนักหน่วงของการปะทะ และทำให้เราจินตนาการได้ว่าทหารไทยจะต้องใช้กระสุนและกำลังเท่าใดจึงจะสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวได้ ความแข็งแกร่งของบังเกอร์เหล่านี้สร้างความได้เปรียบให้กับทหารกัมพูชาอย่างไม่ต้องสงสัยทำให้การเข้าตีเป็นไปอย่างยากลำบาก และต้องใช้ความพยายามอย่างมากจากฝ่ายเรา แต่ถึงแม้จะแข็งแกร่งเพียงใด ก็มีรายงานว่าบังเกอร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ถูกทำลายไปแล้ว1จุด ซึ่งเป็นข่าวดีและเป็นสัญญาณว่าความพยายามของทหารไทยเริ่มเห็นผล อย่างไรก็ตามยังคงมีบังเกอร์อีกหลายจุดที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแรง
รวมถึงบังเกอร์ที่ถูกสร้างเลียนแบบจากคลิปที่เคยหลุดออกมา ให้เห็นถึงความแข็งแรงของอุโมงค์และฐานที่มั่นที่ฝ่ายกัมพูชาได้สร้างไว้ใหม่ บังเกอร์เหล่านี้มีความทนทานสูงมาก และเป็นอุปสรรคสำคัญในการเข้ายึดพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีบังเกอร์ธรรมชาติ ซึ่งก็คือเพิงหินธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่ถูกขุดดัดแปลงเป็นที่กำบัง ที่สามารถรองรับทหารได้ถึง 10 กว่าคน และมีความแข็งแรงทนทานต่อการโจมตีจากระเบิดจากเครื่องบิน F-16 ของเราได้ในรอบแรก ภาพจากคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นทหารกัมพูชานั่งยิ้มอยู่ในบังเกอร์ธรรมชาติเหล่านี้อย่างมั่นใจ แสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบทางภูมิประเทศ และการเตรียมการป้องกันที่แข็งแกร่งของพวกเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายทหารไทยของเราอย่างมากในการเข้ายึดเนิน 350 แม้กองทัพไทยจะยังคงไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่หลักได้ในทันที แต่ก็กำลังค่อยๆ ขยับเข้าไปทีละน้อย หาพื้นที่ยุทธภูมิที่ดีเพื่อหยุดไว้ก่อน แล้วจึงค่อยตีโอบตีอ้อมเข้าไปเพื่อตัดเสบียงของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่เชื่อว่าจะสามารถทำให้พวกเขาอยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน หากถูกตัดขาดจากแหล่งส่งกำลังบำรุง นี่คือความโหดหินและความท้าทายที่เนิน 350 มอบให้กับทหารไทยของเรา ในท่ามกลางความพยายามและเสียสละของทหารหาญของเรา ก็ยังคงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ หรือที่เรียกว่าคอมเมนต์ปัญญาอ่อน ที่ออกมาด้อยค่าการทำงานของทหารไทย หาว่าเราไม่เอาจริงสักที ขอชี้แจงตรงนี้ว่าผู้ที่พูดเช่นนี้ไม่ได้เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริง และไม่ได้อยู่ในสนามรบที่เต็มไปด้วยอันตราย ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมในทุกวินาที การก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการเหยียบกับระเบิดที่วางอยู่ทั่วพื้นที่ หรือการถูกซุ่มโจมตีในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดและกับดักต่างๆ ทหารแนวหน้าของเรากำลังเผชิญหน้ากับความเสี่ยงสูงสุดในทุกวัน เราต้องไม่ลืมว่าเมื่อปี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ร้อนระอุและตึงเครียดจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา มาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้ง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและน่าจับตามองอย่างยิ่ง ตั้งแต่ทะเลไปจนถึงผืนดิน ความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นมานี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์เฉพาะหน้า แต่ยังสะท้อนถึงความเปราะบางและความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน และผลกระทบที่อาจจะบานปลายไปมากกว่าที่เราคาดคิดไว้ หัวข้อหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้คือเหตุการณ์ที่เกาะกง ที่มีรายงานว่าทัพเรือไทยได้ยิงเตือนเรือรบกัมพูชาที่รุกล้ำอธิปไตยของเรา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนก และนำไปสู่การอพยพด่วนของประชาชนในฝั่งกัมพูชา นอกจากนี้เราจะมาดูสถานการณ์การคุกคามจากโดรนปริศนาที่แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล ซึ่งเป็นภัยคุกคามทางเศรษฐกิจและความมั่นคงที่ไม่อาจมองข้ามได้ และที่สำคัญที่สุด เราจะเจาะลึกสถานการณ์การปะทะเดือดที่เนิน 350 และปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทที่ยังคงมีรายงานการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง จนมีข่าวว่าบังเกอร์ของฝ่ายตรงข้ามได้ถูกทำลายลงแล้ว นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน มีการปะทะกันทั้งทางกายภาพและสงครามข้อมูลข่าวสาร ฝ่ายกัมพูชาพยายามที่จะป้ายสีประเทศไทย ด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริง และใช้มุกเดิมในการแถลงข่าวอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนเอง แต่เราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์จากข้อเท็จจริง และรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข้อมูลที่รอบด้านและเป็นจริงที่สุด ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในแต่ละประเด็น ผมขอเน้นย้ำว่าสถานการณ์นี้มีความละเอียดอ่อน และเราทุกคนต้องให้กำลังใจทหารหาญของเราที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า พวกเขาเหล่านี้กำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงชีวิตได้ เรามาติดตามสถานการณ์นี้ไปพร้อมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เริ่มกันที่เรื่องราวที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างมากในขณะนี้ นั่นคือสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนทางทะเลใกล้เกาะกง รายงานล่าสุดจากเพจตราดทีวี ซึ่งเป็นแหล่งข่าวท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับสถานการณ์ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่า เมื่อเวลาประมาณ 18:30 น.ของวันที่ 19 ธันวาคม พศ 2568 ได้เกิดเสียงปืนดังสนั่นขึ้นใกล้เกาะกง หลังจากที่เรือรบของราชนาวีไทย ได้ทำการยิงเตือนเรือรบของกัมพูชา ที่ถูกตรวจพบว่าได้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทย บริเวณบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย การรุกล้ำอธิปไตยทางทะเลเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน และสามารถนำไปสู่การเผชิญหน้าที่ร้ายแรงได้ ในกรณีนี้ การยิงเตือนของทัพเรือไทยเป็นการแสดงออกถึงการปกป้องอธิปไตย และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้มีการละเมิดเขตแดนโดยเด็ดขาด การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามหลักปฏิบัติสากลในการปกป้องตนเอง และปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน การใช้กำลังในลักษณะนี้แม้จะเป็นการยิงเตือน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทย ในการรักษากฎหมาย และรักษาผลประโยชน์ของชาติ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและน่าเป็นห่วงคือ หลังจากเหตุการณ์ยิงเตือนไม่นาน ทางฝั่งของประชาชนชาวกัมพูชา ได้มีการบันทึกคลิปวิดีโอ และเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย โดยมีการระบุข้อความที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงว่ากองทัพเรือไทยยิงโดรนเขมร และกล่าวอ้างว่าเป็นการปะทะกันอย่างดุเดือด ไม่ใช่แค่การยิงเตือนเพียงนัดเดียว แต่เป็นการยิงเป็นชุด ซึ่งข้อความเหล่านี้พยายามสร้างภาพว่ากองทัพเรือไทยเป็นฝ่ายที่เริ่มโจมตี และเป็นผู้รุกราน เป็นการบิดเบือนข้อมูลเพื่อป้ายสีประเทศไทย และสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนเอง การที่กัมพูชารีบออกมาแถลงข่าว และเผยแพร่ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเช่นนี้ทำให้เราต้องตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจเป็นแผนเดิมๆที่พวกเขาใช้ในการสร้างสถานการณ์และสร้างความได้เปรียบทางด้านการเมือง และภาพลักษณ์ในสายตาประชาคมโลก การใช้สงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare ในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับความขัดแย้งบริเวณชายแดน การที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามกล่าวอ้างว่าทหารไทยกำลังต่อสู้กับโดรนของกัมพูชา สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากข้อเท็จจริง ที่เรือรบของเขาได้รุกล้ำเข้ามาในเขตน่านน้ำไทย และต้องการสร้างเรื่องราวที่ฟังดูน่าตื่นเต้น และเป็นเหตุผลในการตอบโต้ การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนของตนเองเท่านั้น แต่ยังพยายามสร้างความสับสนให้กับประชาคมโลกด้วย เราจะต้องรอฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากโฆษกกองทัพเรือไทย ซึ่งเราหวังว่าจะออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้อง เพื่อแก้ต่างข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมเหล่านี้ และยืนยันถึงความชอบธรรมในการดำเนินการของทัพเรือไทย ผลพวงจากความตึงเครียดครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การแลกเปลี่ยนคำกล่าวอ้าง แต่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของประชาชน หลังจากที่มีการปะทะกันเกิดขึ้น รายงานจากเกาะกงระบุว่าประชาชนในพื้นที่เริ่มมีการอพยพออกจากพื้นที่แล้ว ภาพและคลิปวิดีโอที่ถ่ายในช่วงเวลาประมาณ 19:40 น.
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบัน จึงเป็นภาพสะท้อนของความตึงเครียดที่หลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการรุกล้ำอธิปไตยทางทะเล การคุกคามแหล่งพลังงานสำคัญ ไปจนถึงการปะทะกันอย่างดุเดือดบนผืนแผ่นดิน ท่ามกลางความพยายามของฝ่ายกัมพูชาที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง และใช้สงครามข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างความได้เปรียบ แต่ประเทศไทยยังคงยืนหยัดในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติอย่างไม่ย่อท้อ กองทัพไทยทั้งทางบกและทางเรือยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและเสียสละ เราเห็นถึงความพร้อมของทัพเรือในการปกป้องน่านน้ำและแท่นขุดเจาะน้ำมัน และความมุ่งมั่นของทหารหาญบนผืนดินในการเข้ายึดพื้นที่พิพาทที่สำคัญอย่างเนิน350 สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการที่คนไทยทุกคนจะต้องตระหนักถึงสถานการณ์นี้ และให้การสนับสนุนทหารหาญของเรา พวกเขาเหล่านี้คือผู้เสียสละที่แท้จริง ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้
การแสดงออกถึงความเข้าใจและกำลังใจจากประชาชน จะช่วยเป็นแรงผลักดันที่สำคัญให้กับพวกเขาในภารกิจที่ยากลำบากนี้ เราทุกคนควรหลีกเลี่ยงการสร้างความเข้าใจผิด หรือการด้อยค่าการทำงานของทหาร ซึ่งมีแต่จะบั่นทอนขวัญและกำลังใจของพวกเขา ในขณะที่ประเทศชาติกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายที่สำคัญ เราจะยังคงต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไปว่า ความตึงเครียดจะบานปลายหรือไม่ หรือจะสามารถหาทางออกที่สันติได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม ความมั่นคงของชาติไม่ใช่สิ่งที่สามารถประนีประนอมได้ และประเทศไทยจะต้องแสดงออกถึงจุดยืนที่หนักแน่น ในการปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างถึงที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับทางข่าวสารอัปเดตในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสถานการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ